สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบท สามจุดหนึ่งจุดเก้า ทฤษฎีบทนำของยูคลิด ให้ P เป็นจำนวนเฉพาะ และ A B เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม จะได้ว่าถ้า P หาร A B ลงตัว แล้ว P หาร A ลงตัว หรือ P หาร B ลงตัว พิสูจน์นะคะ สมมุติให้ P เป็นจำนวนเฉพาะ และ A B เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม จากข้อสมมุติว่า P หาร A B ลงตัว จะได้ว่า A B เท่ากับ P คูณ K สำหรับบางจำนวนเต็ม K กรณีที่หนึ่งนะคะ P หาร A ถ้า P หาร A ลงตัว จะได้ว่า A เท่ากับ P คูณ M สำหรับบางจำนวนเต็ม M ดังนั้นหาก P หาร A B ลงตัว แล้ว P หาร A ลงตัว หรือ P หาร B จะต้องเป็นจริง กรณีที่สอง P หาร B ถ้า P หาร B ลงตัว จะได้ว่า B เท่ากับ P คูณ N สำหรับบางจำนวนเต็ม n ดังนั้น A B เท่ากับ A คูณวงเล็บ P คูณ N เท่ากับ P คูณวงเล็บ A คูณ N แสดงว่า P หาร A B ลงตัว กรณีที่สาม P ไม่หาร A และไม่หาร B สมมุติว่า P ไม่หาร A และไม่หาร B ดังนั้น จี ซี ดี ของ พี เอ เท่ากับ หนึ่ง และ จี ซี ดี ของ พี บี เท่ากับ หนึ่ง นั่นคือ P ไม่มีตัวประกอบร่วมกับทั้ง A และ B ดังนั้นหาก P หาร A B ลงตัวแล้ว P หาร A ลงตัว หรือ P หาร B ลงตัว จะต้องเป็นจริง ตัวอย่างที่หนึ่ง ให้ P เท่ากับ สิบเจ็ด A เท่ากับ สามสิบสี่ และ B เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด พิสูจน์ว่าถ้า P หาร เอ บี ลงตัว แล้ว P หาร A ลงตัว หรือ P หาร B ลงตัว วิธีทำ หนึ่ง คำนวณ เอ บี ก่อนนะคะ เอ บี เท่ากับ สามสิบสี่ คูณ ห้าสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ สอง ตรวจสอบว่า P เท่ากับ สิบเจ็ด หาร เอ บี เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ หารลงตัวหรือไม่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ หาร สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยสอง หารลงตัวนะคะ ดังนั้น สิบเจ็ด หาร หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ลงตัว หรือ P หาร เอ บี ลงตัว เป็นจริง สาม ตรวจสอบว่า P เท่ากับ สิบเจ็ด หาร A เท่ากับ สามสิบสี่ ลงตัวหรือไม่ สามสิบสี่ หาร สิบเจ็ด เท่ากับ สอง หารลงตัวนะคะ ดังนั้น สิบเจ็ด หาร สามสิบสี่ ลงตัว หรือ P หาร A ลงตัว เป็นจริง สี่ ตรวจสอบว่า P เท่ากับ สิบเจ็ด หาร หก เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ลงตัวหรือไม่ ห้าสิบเอ็ด หาร สิบเจ็ด เท่ากับ สาม หารลงตัวนะคะ ดังนั้น สิบเจ็ด หาร ห้าสิบเอ็ด ลงตัว หรือ P หาร B ลงตัว เป็นจริง ตัวอย่างที่สอง ให้ P เท่ากับ สิบเอ็ด A เท่ากับ สามสิบ และ B เท่ากับ ห้าสิบห้า พิสูจน์ว่าถ้า P หาร เอ บี ลงตัว แล้ว P หาร A ลงตัว หรือ P หาร B ลงตัว วิธีทำนะคะ หนึ่ง คำนวณ เอ บี เอ บี เท่ากับ สามสิบ คูณ ห้าสิบห้า เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยห้า สิบ สอง ตรวจสอบว่า P เท่ากับ สิบเอ็ด หาร เอ บี เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลงตัวหรือไม่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หาร สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารลงตัวนะคะ ดังนั้น สิบเอ็ด หาร หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลงตัว หรือ P หาร เอ บี ลงตัวเป็นจริง สาม ตรวจสอบว่า P เท่ากับ สิบเอ็ด หาร A เท่ากับ สามสิบ ลงตัวหรือไม่ สามสิบ หาร สิบเอ็ด เท่ากับ สองจุดเจ็ดสองเจ็ด ข้อนี้ไม่ลงตัวนะคะ สี่ ตรวจสอบว่า P เท่ากับ สิบเอ็ด หาร B เท่ากับ ห้าสิบห้า ลงตัวหรือไม่ ห้าสิบห้า หาร สิบเอ็ด เท่ากับ ห้า หารลงตัวนะคะ ดังนั้น สิบเอ็ด หาร ห้าสิบห้า ลงตัว หรือ P หาร B เป็นจริง
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างที่สาม ให้ p เท่ากับ สิบสาม a เท่ากับ เก้าสิบเอ็ด และ b เท่ากับ ยี่สิบหก นะคะ พิสูจน์ว่าถ้า p หาร เอ บี ลงตัว แล้ว p หาร a หรือ p หาร b ลงตัวนะคะ วิธีทำนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือคำนวณ เอ บี ก่อนนะคะว่า a คูณ b ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้นะคะ a คูณ b คือ เก้าสิบเอ็ด คูณ ยี่สิบหก ค่ะ มีค่าเท่ากับ สองร้อย สองพันสามร้อยหกสิบหก นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสองก็ตรวจสอบว่า p หารกับ เอ บี ลงตัวหรือไม่นะคะ สองพันสามร้อยหกสิบหก หาร สิบสาม นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ดังนั้นนะคะ p หาร เอ บี ลงตัวนะคะ ข้อความนี้นะคะเป็นจริงค่ะ ต่อไปนะคะก็จะตรวจสอบว่า p หารกับ a ลงตัวหรือไม่นะคะ เก้าสิบเอ็ด หาร สิบสาม เท่ากับ เจ็ด หารลงตัวนะคะ ดังนั้น p หาร a ลงตัวเป็นจริงนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ตรวจสอบว่า p หาร b ลงตัวหรือไม่นะคะ ยี่สิบหก หาร สิบสาม มีค่าเท่ากับ สอง นะคะ ดังนั้น p หาร b ลงตัวเป็นจริงนะคะ คำตอบของข้อนี้นะคะ ดังนั้นก็คือ p หาร เอ บี เป็นจริง และ p หารทั้ง a และ b ลงตัวก็เป็นจริงนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ ให้ p เท่ากับ เจ็ด a เท่ากับ สิบสี่ และ b เท่ากับ ห้า นะคะ พิสูจน์ว่าถ้า p หาร เอ บี แล้ว p หาร a ลงตัวหรือ p หาร b ลงตัวค่ะ วิธีทำนะคะ ขั้นแรกก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นำ a คูณ b ก่อนนะคะ ข้อนี้ a คูณ b สิบสี่ คูณ ห้า ได้เท่ากับ เจ็ดสิบ ค่ะ สอง ตรวจสอบว่า p หาร เอ บี ลงตัวหรือไม่นะคะ เจ็ดสิบ หาร เจ็ด มีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ ดังนั้นข้อนี้ p หาร เอ บี ลงตัวนะคะ สาม ตรวจสอบว่า p หาร a ลงตัวหรือไม่นะคะ สิบสี่ หาร เจ็ด เท่ากับ สอง นะคะ ดังนั้นข้อนี้หารลงตัวค่ะ ข้อสี่นะคะ ตรวจสอบว่า p หาร b ลงตัวหรือไม่นะคะ ห้า หาร เจ็ด หารไม่ลงตัวนะคะ แสดงว่าในกรณีนี้ p หาร เอ บี ลงตัวเป็นจริง เพราะว่า p หาร a ลงตัวเป็นจริงนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า ให้ p เท่ากับ สิบเจ็ด a เท่ากับ สามสิบสี่ และ b เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ เราจะพิสูจน์ว่า p หาร เอ บี ลงตัวแล้ว p หาร a ลงตัวหรือ p หาร b ลงตัวนะคะ ข้อที่หนึ่งเราก็คำนวณ a คูณ b ก่อนนะคะ ข้อนี้ a คูณ b สามสิบสี่ คูณกับ ห้าสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ตรวจสอบนะคะว่า p หาร เอ บี ลงตัวหรือไม่นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ หาร สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยสอง ข้อนี้หารลงตัวนะคะ ดังนั้นนะคะ สิบเจ็ด หาร หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ หรือ p หาร เอ บี นะคะ เป็นจริง ข้อสามนะคะ ตรวจสอบว่า p เท่ากับ สิบเจ็ด หาร a เท่ากับ สามสิบสี่ ลงตัวหรือไม่นะคะ สามสิบสี่ หารกับ สิบเจ็ด มีค่าเท่ากับ สอง นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ p หาร a ลงตัวเป็นจริง ข้อสี่นะคะ ตรวจสอบว่า p หาร b ลงตัวหรือไม่ ห้าสิบสี่ หาร สิบเจ็ด นะคะ มีค่าเท่ากับ สาม ดังนั้น p หาร b ลงตัวเป็นจริงนะคะ ข้อนี้ได้คำตอบว่า p หาร เอ บี เป็นจริง และ p หารทั้ง a และ b เป็นจริงตามทฤษฎีบทค่ะ